และเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวตึงของท้องเรื่องตามรักคือใจ เสียงกรี๊ดให้กับนางสาว ดำดง มาเลย โยโยโย
อยากจะมีแฟนเดี๋ยวแฟนมาก่อนคู่กับยาคู่กับยายส่วน
เสียงลุงโจ้ไหมคะแม่หมีใช่จ้า
ที่เลย
โชว์สเต็ปดำดง โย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 
เล่นไหม พอดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่ได้ดีกว่า พอแล้วพี่ฟ้าพอแล้ว
นี่เล่นที่เมืองกาญจ้า
เดี๋ยวผิดพูดเลยนะ โอ้ย โอ้โห
ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ
อะไรกันเนี่ย
ฉากนี้ดำดงออกหรือยังครับ
โอ้
ถ้าหากว่าท่านเห็นดำดงออกแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
ขอเสียงชาวกาญจนบุรีและบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ด้านหน้าเวที ส่งเสียงให้กับดำดงดังๆจะได้ไหมครับ
เรียนเสียงลุงฟ้าทุกคนเหมือนไหมเหมือนไหมเรียนเสียงลุงฟ้า
ใครกรี๊ดมึง
เสียงใครเสียงลุงโจ้
เขาไม่กรี๊ดหรือเปล่า
เรียน
ขอเสียงดังๆให้แฟนกฤษดาหน่อย
เหมือนมากเหมือนมากค่ะ
ไม่มีใครกรี๊ดจะบอกแฟนกินอะไรก็กรี๊ดกัน
งั้นขอเช็คอีกทีขอเช็คอีกที ขอเสียงดังๆให้ลูกสะใภ้ไม่พิสมัยหน่อยแล้ว
แม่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 
ลุงฟ้าไม่สบายค่ะ
คุณยายไม่รีบกรี๊ดที่ถูมือเลยนะคุณยาย
เสียงลุงโจ้จ้า
โอ้โห ตายแล้วเนี่ยนะ
สวัสดี
ตอนแรกทุกคนนะ
สวัสดีค่ะยายสวัสดีจ้า
แม่หยุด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  โอ้ทุกคนหนูเดินเมื่อกี้หนูก็นึกว่า
ขอบคุณป้านีแกงใต้จ้าทุกคนค่ะอีกหกใบแดงนะ
ทุกคนเมื่อกี้หนูก็นึกว่าเอ๊ะมันเป็น วิญญาณของดำดงหรือเปล่า เราเกือบใจหายใจเสียใจคว้างเลยเมื่อกี้น่ะนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจส้มค่ะ
ทุกคนอันนี้เราเล่นที่ไหนกันนะ
เมืองกาญเมืองกาญ
คนภาคทำไมทำเสียงเหมือนรุ่งฟ้าเลย
ขอโทษทีครับขอโทษทีเขียนด้วยอัตโนมัตินะครับ
เจ้าภาพไม่ให้ไหลค่ะ
ทำเสียงเหมือนแนทเลยแต่ว่าไม่ใช่
โฟเล่นแทนน้องแนทนะจ๊ะ
ทุกคน สวัสดีเมืองกาญนะสวัสดีนะทุกคนแต่ว่า หนูว่า มีแฟนแล้ว เข้าใจได้ยัง โอเคโอเคพูดนะ ว้าย
แล้วคนไหนเป็นแฟนของดำดงเหรอครับ
นี่ คนนี้ นะ
เดี๋ยวจะไปไหน
โอ้กูเลย จะมาคานเสียงคนพากย์กันเลย
ตอนนี้ยิ้มใหญ่ไม่
ดำดงจะไปไหน
มีไลฟ์สดไม่มีจ้า
ไปหาแม่เลยวะ
ถ้าดำดงจะไป ต้องไปแบบไม่ธรรมดา
ไม่ต้องธรรมดาธรรมดา
โชว์สเต็ปดำดง
ไม่มันเป็นหมูเด้ง
จ้าจ้า
ไม่มันเป็นหมูเด้งแสดงว่าเราอ้วนสิ เลือกเพลงให้เราเป็นหมูอ้วนได้ยังไงนะ
พี่โฟเล่นแทนพี่แนทค่ะพี่โฟเล่นแทนพี่แนทค่ะ
มันอายเขาไม่เนี่ยเขาก็ยิ่งอันนี้อยู่ไปหาแฟนดีกว่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณป้านีใจกล้าจ้ะ
เจ้ามอสและเจ้าเติ้ล
ไม่เจอใครเลยสักคน
เน่เอ้ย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  เห็นกูคนหรือตดเนี่ยมองไม่เห็นกูเลยไง
ว่าเจอแม่งทุกวันเลยบอกกูรำคาญรำคาญเลย เจอแม่งทุกวันเลย
พี่ไม่ใช่วิตามินซีที่ดีต่อสายตาแต่พี่คือคนที่ออร่าดีต่อใจอะไร
อะไรมึงพูดอะไรเนี่ย
พูดไปเรื่อยๆเปื่อยๆไอ้มอสอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ใช่สิมันตกใจอะไร
คนหรือเปล่าเรา
คน อันนั้นบัตร VIP
คืนนี้เล่นอยู่ที่เมืองกาญจ้า
เดี๋ยว กูตกใจมึงว่า
อันลูกหลานเจ้าภาพเขา
เพราะว่ากูผ่านไปกูไม่รู้ว่าเขาใส่สีอะไรกันจะเป็นตัวสีดำๆอ่ะ
มันมืด
อ๋อไปสินะ
ไม่เป็นไร
ทำไมไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ
กูบอกว่าเขาบัตร VIP
มานี่มา มานี่มา มานี่มา
ที่ไลฟ์ชมนะคะค่ะ เดี๋ยวก็พอหมดฉากนี้แล้วก็จะลงแล้วนะทุกคนเดี๋ยว
เข้ามาได้ไงเขาที่อยู่นี่
อะไรอ่ะ
หมดฉากนี้ก็จะลงไลฟ์แล้วนะ
เขาบอกว่าสบายกว่านั้นคนนั่งผมหน้าอีก
ขอบคุณที่ไลฟ์ชมค่ะขอบคุณมากค่ะจ้า
ถ้างั้นก็เสียงไฟช็อตอีกแล้ว
เศร้าจะเศร้าแบตหนูเหลือ 27%
โอเคทุกคน อยู่ตรงนั้นนะเป็นกำลังใจให้กันนะ โอ๊ยพูด
มันไกล มันไกลไม่ได้ยิน
โอเค โอเคโอเค
ไม่ได้ดู
จะเป็นวง
ไม่ได้ดู
พี่
เห็นข้างหลังก็ดีใจค่ะ
นี่เขาเล่นคนหรือเปล่าเนี่ยทองทองอ่ะ
ไหน
ค่ะ จะไป
ควาย
นั่นองค์ท้าวเวสโอ้โห
นั่นแม่
ท้าวเวท
โอ้บาปหนามากพี่เติ้ล
ฉันยืนอยู่
กูไปพูดเขาไม่ตลกนะ
ได้แค่นี้แหละทุกคนทำได้แค่นี้นะทุกคน
กูไม่รู้ไง ดูคน
ท้าวเวท
นี่แถวนี้มีโกรธด้วยมันออกมาจากโกรธเลยวะ
พี่แนทมาไหมคะ แม่
อันนี้ต้องใส่เขาไม่ป่านี่มันตามป่าอย่างเงี้ย
พี่แนทไม่ได้มาค่ะพี่แนทนอนแอดมินอยู่โรงพยาบาลค่ะ
โอ้ลมเย็นดีเลย
นะทุกคน
คน
อะไรนี่ยังควายว่า มึงเรียกกูมึงจะพูดอะไรมึงก็พูดออกมากูกำลังสงสารแม่พี่พี่อยู่มึงไม่เห็นเลยไง
มึงตบตาใคร
พี่พี่แม่
ก็ไม่รู้อ่ะ
ไหน
เนี่ยกูโปรยตามไปเนี่ย
โอ้โหโปรยตา
กูไม่เคยเห็นคนกาญจนบุรี
นั่นแน่มึงไม่เคยมาเล่นเลยกาญจนบุรีอ่ะ
รอพระเอก
เฮ้ย
มึงไม่เคยมาเล่นเลย
กูจำไม่ได้หรอก
รอพระเอกออกก่อนค่ะ <laughs> โอ้โหทุกคนห้าม
ระหว่างทางกูก็หลับไปตลอดทางวันนี้กู มาถึงแล้วกูยังไม่ถามเขาว่าที่นี่ที่ไหน
หนูก็
ไม่ได้มึงหลับมาใช่ไหมตอนทางเข้ามาเนี่ย
ไม่ช้า
เออ
ดีแล้วที่หลับ
แม่ไม่ช้าหน่อยจ้ะ
ทำไมอ่ะ
กูเข้ามากูยังแน่ใจถ้าเกิดกูโดนปล้นชิงทรัพย์จะมีคนเจอศพกูไหม
<laughs> แม่ไม่ช้าหน่อย โถแม่จะไปช้ายังไง ช้าเราไม่ได้ดูนะว่ามันต้องอยู่ข้างใน
มี
ในช่องแดงมีนะจ๊ะ
นาล้วน หันซ้ายหันขวามีแต่ทุ่งล้วนๆทางเข้าวัดพอทางเข้าวัดเหมือนจะดีหน่อย
ขอบคุณงานก็ติดตามจ้า
ป่าอ้อยอีกเอา มึงไม่ต้อง
กูอย่างนี้กูมีเรื่องกับบ้าทุกวันเลย
ไม่มีเรื่องกับมึง
คือไม่เอาเรื่องใครเอาเรื่องกูคนเดียว ทะเลาะกับกูคนเดียว
มี FC ไลค์ใช
ขากลับกลับพร้อมกันนะ
่
มันไม่มีใครปล้นมึงหรอกไอ้เติ้ล
กูไม่ได้กู
มึงสบายใจได้เพราะกู อยู่ข้างหลังมึง
มึงอยู่ข้างหลังกูเลย
เออ
ของมึงคือมึงดูทางเป็นเพื่อนอยู่ข้างหลังกูเลย
กูเนี่ยเป็นโจร
เนี่ย
กูก็ขับตามกู
ใช่คนอื่นเป็นไข้ได้แต่ดำดงห้ามไม่สบายเป็นเด็ดขาด
ไม่ต้องขับตามกูมึงออกหลังเลยไม่ต้องออกขับตามกู
เออนะกูไม่เดี๋ยวกูขับตามมึงไป
เห็น
ลงไปช่องแดงก่อนนะคะใช่ทุกคนช่องแดงช่องไหนคะ
มันทางมันน่ากลัวไงกูกลัวมันงานที่แล้วที่ไปเล่นลพบุรีพูดแล้วขนลุกเลย
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้จริงๆนะ
กูขี้
ทำไมนะมึงพูด
ช่องเฮียหมูไหม
ก็ขับไปอ่ะตอนเราขับนะทีนี้เรากำลังสลืออยู่ใช่ไหม
ช่องเฮียหมูไหม ขอบคุณการกดติดตามนะคะขอบคุณนะ
เห็นเลยตัว เห็นแล้วเห็นว่าเป็นคนเนี่ยแหละ เฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ถึงได้ขนาดนั้นแค่เห็นเป็นคนเนี่ยแหละตัวสูงเลยแล้วก็โบกมือ
แฟนคลับเติ้ล
ตอนแรกกูคิดมองไกลๆมันเหมือนคนแต่พอยิ่งขับใกล้อ่ะตัวสูงสูงสูง มึงเชื่อไหมสูง
ทุกคนหนูค่าอีก
สูงสูงกว่าคนปกติสูงประมาณ 3 เมตรได้โอ้โห
โนออนจ้า ค่าอีก6ใบแดงนะทุกคนหนูจะได้ครบ20 ใบแดงขออีก6 ใบแดง
สูงเลยแล้วบอกมืออยู่ พอกูตัดสินใจเลย
แม่อิงค่ะแม่อิงสวัสดีนะคะ
กูเปิดไฟสูงปั๊บมากเท่านั้นแหละ
ขอบคุณ
ไอ้ตุ๊กตาลมหน้าโชว์รูมแล้วทีเนี้ย
ค่ะขอบคุณนะคะจ้า ขอชื่อช่องแดงหน่อยค่ะไม่รู้หนูไม่รู้จริงๆนะ
โบกอยู่กูนึกว่ากูตกใจ
อี
ตุ๊กตา
ไม่
วาย
ลม
เห็นเหมือนกันพี่ไม่รู้ไลฟ์หรือเปล่าไม่หนูไม่รู้นะ
มึงจินตนาการเองนี่แหละ
กลัว
หนูจะแบตจะหมดแล้ว 25%
นี่แม่คุณอยู่ที่นี่คนเดียวไม่กลัวเหรอจ๊ะ
ไม่กลัว
ก็สมควรแหละเพราะมีอะไรน่ากลัวกับมึงก็ล่ะ แล้วถามอะไรถ้าเกิดผมถามคนเนี่ยจะหาว่าเป็นคนมีมารยาทหรือไม่มีมารยาทก็แล้วแต่นะ
ขอโทษมึงก็ไม่น่ามีมารยาทอยู่แล้วมึงจะพูดอะไรก็พูดออกมา
จ้าไม่มีค่ะ
ครับนี่ใครเนี่ยนี่ใคร
ฮะ
ใคร
เด็กชายธนวิทย์
โอ้โห
ไปนั่งต่ำ
มันรู้จักไปทั่วจริงๆเหรอ มึงรู้จักทุกคนเลยนะ
มึงว่าอันนี้กูได้กินไหมอ่ะเดี๋ยวกูคอยดูนะคอยดูคอยดูคอยดูนะ
ได้กิน
เนี่ย มึงกินไงนะ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนกูเรียกอะไรนะ
อ๋อมันตีมันก็ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยเหรอ เป็นสัญญาณ
ไม่กินจะเป็นเบาหวานนะเลยนะ เดี๋ยวที่กูน่ะ
ก็มึงเคยตัวมึงก็ให้เขาไม่เคยตัว
กูให้อยู่แล้วเพราะมันลูกค้าจะไล่ก่อนกู
แล้วพอดี ชื่อเด็กหญิงอะไร
อันนี้ให้หนู อันนี้ให้ ไอ้สาย คุณแม่กิ่ง
กิ่งอะไร
คุณแม่กิ่ง
กิ่งเฉยๆอ่ะ
กิ่งกนก
กิ่งกันโอ้โห ขอบคุณคุณแม่
เอาทำไมของกูในของขวัญนะกูลืมอ่ะ
มึงก็ลองชิมดิว่าไหนของมึงว่าไหนของพี่ขวัญชิมเดี๋ยวก็รู้แหละ
เรียกมันอันนี้เก็บมา